สวัสดีแฟนบอลกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองล่ะค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศค่ะ เป็นการเจอกันระหว่างทีมลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริดนั่นเอง ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ถิ่นของลิเวอร์พูลค่ะ เราไปดูกันที่ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของลิเวอร์พูลกันก่อนเลยนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของลิเวอร์พูลนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ สาม นัดเสมอ สอง นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน ห้า นัดล่าสุดเลยดีกว่านะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดในบ้านนะคะลิเวอร์พูลนะคะก็สามารถเก็บชนะมาได้ถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการ เรอัลมาดริดนะคะสามารถเก็บชนะมาได้ถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่ง นัดค่ะ และสถิติ ห้า นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะ เรอัลมาดริดนะคะสามารถเก็บชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัด และแพ้ไป สอง นัดนั่นเอง ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมลิเวอร์พูลนะคะ เปิดราคาต่อที่ครึ่งลูกและปอปอ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของสองทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียลองดูการเล่นและขอมั่นใจไปที่ลิเวอร์พูลค่ะ หงโหดอยากคว้าชัยแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลือกต่อลิเวอร์พูลไปที่ครึ่งลูก มีเห็นแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจบกันที่ สอง ประตูต่อศูนย์แน่นอนค่ะ ส่วนใครนะคะถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้ก่อน ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมลขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย